สวัสดีค่ะหนูคือตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/6จะมาทำการแสดงละครราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาเชิญรับชมรับฟังได้ค่ะ พระเจ้ากรุงต้าฉิงผู้เสวยราชสมบัติที่อยู่กรุงจีนมีทหารเอกคนหนึ่งชื่อกามณี ผู้มีฝีมือด้านการขี่ม้าแทงทวนอย่างหาผู้ทัดเทียมได้ยาก พระเจ้ากรุงต้าฉิง พระเจ้ากรุงจีนจึงเกิดดำริอยากทอดพระเนตรขุนศึกของพระองค์รำทวนต่อสู้กับทหารฝีมือดี จึงได้ทำการยกทัพมาที่กรุงรัตนปุอังวะ เพื่อตามหาขุนศึกที่ทัดเทียมกับกามณี เมื่อมาถึงพระเจ้ากรุงจีน ได้ส่งโจเปียวขุนนางตำแหน่งฝ่ายพลเรือนที่พูดภาษาพม่าได้ เพื่ออัญเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการมากมาย โดยบอกความประสงค์ของพระองค์ว่าต้องการเพียงแค่ทอดพระเนตรรำทวนเท่านั้น จึงมีพระราชประสงค์ให้ทั้งสองฝ่าย ส่งตัวแทนมารำทวนสู้กัน ซึ่งหากตัวแทนฝั่งกรุงอังวะแพ้จะต้องยกเมืองให้พระเจ้ากรุงจีน แต่หากกรุงอังวะชนะตนจะยอมทัพ กลับไปแต่โดยดี และได้มีพระราชกำหนดประกาศแก่ทหารทั้งปวงว่า ถ้าผู้ใดไม่มีอาวุธในการสู้รบห้ามทำอันตรายเป็นอันขาด ออกมานอกเมืองสมิงพระรามได้พบกับม้าสองแม่ลูกของหญิงม่ายคนหนึ่ง โดยลูกม้านั้นมีกำลังมากถูกต้อง ตรงตามคุณสมบัติทุกประการ เมื่อสมิงพระรามเอามือแตะหลังม้า ก็ไม่ได้ทรุดอ่อนเหมือนม้าตัวอื่นๆ สมิงพระรามจึงตัดสินใจขึ้นขี่ม้าควบออกไปอย่างรวดเร็วจนฝูงฟุ้งกระจายไปทั่ว เมื่อวันประลองมาถึงณสนามรบ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เข้าโรมรันเพลงทวนต่อสู้กันหลายสิบเพลง ฝ่ายสมิงพระรามไม่รอช้าชักดาบออกพร้อมเร่งม้าฟันย้อนตามกลีบเกราะท้ายหมวกจนศีรษะของกามณีขาดแต่ไม่ทันตกลงไปสมิงพระรามไม่รอช้าชักดาบออกพร้อมเร่งม้าฟันย้อนกลับตามกลีบเกราะท้ายหมวกจนศีรษะของกามณีขาดแต่ไม่ทันลงพื้น ฝ่ายสมิงพระรามไม่รอช้าชักดาบออกพร้อมเร่งม้าฟันย้อนตามกลีบเกราะท้ายหมวกจนศีรษะของกามณีขาด